อุ๊ยแอบส่องสาวคนดังควงหนุ่มปริศนานั่งร้านกาแฟ หรือจะเปิดตัวรักครั้งใหม่หรือเปล่า เป็นสาวโสดได้ไม่นานสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งคนดังอย่างธัญญ่าอาร์สยาม หลังจากที่เธอนั้นจบรักครั้งเก่าบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งสวยแถมเสน่ห์แรงสุดๆไปเลยทีเดียวค่ะเพราะเมื่อล่าสุดลาล่าอาร์สยามเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพของธัญญ่าที่นั่งอยู่ร้านกาแฟกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งซึ่งก็ได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่าถามจริงธัญญ่าโต๊ะในร้านมีที่นั่งแบบมีเก้าอี้นั่งด้วยกันหลายๆคนทำไมถึงเลือกโต๊ะที่มีเก้าอี้2ตัวยายายาได้ยินไหมเรียกนะคิดว่าพี่นั่งอยู่ตรงนี้บ้างไหมโอ้ยแฮชแท็กอ้อมกอดเขมราชเพลงลอยเข้าหูเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวเลยจ้าน้องสาวตรูงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการเปิดตัวความรักครั้งใหม่หรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นแต่ดูแคปชั่นที่แซวแล้วต้องรอถามสาวธัญญ่าเองจะดีกว่าภาพต่อมานะคะที่ลาล่าลงในอินสตาแกรมเนี่ยต้องบอกว่ามาเป็นคลิปกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดลาล่าเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปนาทีที่ทั้งคู่ถ่ายรูปคู่กันโดยฝ่ายชายเนี่ยก็ชนแก้วกับธัญญ่าด้วยสาวลาล่าเนี่ยก็แซวตลอดทั้งคลิปทำเอาสาวธัญญ่าเขินหนักมากจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าประกาศตามหาผู้หญิงชุดขาวค่ะไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะงอนนางอยู่ช่างพร้อมตั้งแต่กลับจากลาวนางเงียบหายไปเลยไม่คุยไลน์กับอีฉันทักไปก็เงียบปกติเราจะทักหากันตลอดแทบทุก5นาทีใครเจอนางช่วยเรียกนางเอาใจกลับไทยด้วยหรือจะต้องแฮชแท็กบายศรีสู่ขวัญเรียกขวัญนางกลับไทยด้วยสิ
อีกสนิทกันอีกนิดนึงสนิทสนิทสนิท ทักทายแลกเบอร์กันนะแลกไลน์กันนะไปกรุงเทพ take care นะ อุ้ยชนแก
งานนี้ก็ทำเอาต้องรุ้นกันอีกแล้วว่าทั้งคู่จะสานสัมพันธ์จากเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเลื่อนขึ้นเป็นคนรู้ใจหรือเปล่าแล้วทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็ได้มาเปิดวาร์ปหนุ่มในภาพคู่นักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามที่แท้บ่าวลาวเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์เวียงจันทน์มีภาพพาเผือกกระตุ้นกันอีกแล้วกับภาพของนักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามกับหนุ่มเบาหน้าดีรายหนึ่งที่คอยมาตามประกบไม่ห่างทำท่าว่าจะมาอาสาดามใจช้ำๆให้กับสาวธัญญ่ากลับมาสดใสขึ้นอีกครั้งหรือเปล่าหลังเลิกลาแยกทางกับนักร้องหนุ่มออฟเอเอไป งานนี้คงต้องรอให้สาวธัญญ่าออกมาชี้แจงอีกทีว่าเป็นอย่างไรกัน แต่สำหรับหนุ่มหล่อในภาพนั้นมีคนไปขุดประวัติเปิดวาร์ปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ประวัตินะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวจ้า เขามีชื่อว่าอาโร นักธุรกิจหนุ่มดีกรีเจ้าของธุรกิจ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและอสังหาริมทรัพย์ 1 ใน 6 ของนครเวียงจันทน์เรียกว่าระดับเศรษฐีเมืองเวียงจันทน์ก็ว่าได้ โอ้โห รวยเวอร์ งานนี้ก็ต้องรอติดตามว่าสาวธัญญ่าจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างถึงเรื่องนี้กับหนุ่มปริศนานี้ค่ะ งานนี้ก็ต้องรอสาวธัญญ่าเนี่ยออกมาประกาศหรือชี้แจงอีกทีค่ะ น่าลุ้นมากๆเลยทีเดียวค่ะ หรือหนุ่มคนนี้จะเป็นคนมาดามใจสาวธัญญ่าต้องลุ้น